เลยครับ ท่านใดที่ยังไม่ได้ไปถ้ำนาคานะครับออกจากวัดไปแล้วเลี้ยวซ้ายนะฮะออกจากวัดไปเลี้ยวซ้ายเจออาจะอยู่ที่อ่าตึก
ต้นโพเหรอครับท่านผู้ชมใช่ไหม
ไม่ใช่เราหลงนะฮะเป็น เราป้องกันความปลอดภัยนะครับ
มีหมากด้วยเหรอ
อ่าถือขึ้นไปได้เลยนะครับดอกไม้ธูปเทียนนะไปวาง
เหรอ ต้นโพมีหมากด้วยนะ
อ่าอ่าตอนนี้นะฮะ
ไปให้สำรวจ
เป็นพระพุทธเจ้าทรงเครื่อง
ทรัพย์สินของมีค่าตนเอง
และองค์พญานาคเก้าเศียร
นะเมื่อวานนี้ไอโฟนเลยลืมไอโฟนไว้
สีทองสวยงาม
ถ่ายรูปตรงนี้สวย
เจ้าของกลับไปลืมของ อย่าลืมของคนฟังด้วยนะตั้งใจฟังด้วยแล้วก็เตือนสติตัวเองตลอดเวลา กระโปรงกระเป๋า
นะเพื่อไม่ให้ได้
ออฟแอป TaronTour สวัสดีครับ
ให้ถูกไฟลวกกันนะฮะก็ถือว่า
ก่อนอื่นวันนี้
ถือขึ้นไปบูชาข้างบนเลยนะไม่ต้องจุดนะครับ
มาทำบุญที่วัด
นะดอกไม้ธูปเทียนเชิญเลยนะครับ
กก วัดไผ่เขียว
สำหรับใครที่ไม่เคยไปถ้ำนาคา
วัด เวฬุวราราม ทุ่งศรีกันดอนเมือง
นะเดินออกประตูไปแล้วเลี้ยวซ้ายนะครับเดินไปนะท่านจะเห็นตึกสีขาว
ในวัน เฉลิมพระชนมพรรษารัชกาลที่สิบ
หรือฮะมาขอเลยนะครับบ่ายโมงกว่าๆนานๆจะได้เกิดตรงหน้าหลวงพ่อใหญ่นั้นถือว่าวันนี้เป็นวันดีนะมาขอพร
พี่น้องที่อยู่ ชายแดนทางเขมรขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยทั้งแนวหน้า ทั้งแนวหลัง นะฮะพี่น้องทหารกล้าหรือท่านผู้ชมที่ชมในคลิปนี้
ครับอ่าเชิญเชิญเลยนะครับอ่ามาช่วงนี้ได้โอกาสทองของท่านแล้วนะฮะ
นะฮะ ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยทุกๆคนนะครับ
อ่าเพราะพระอาทิตย์ทรงกลดตรงหน้าหลวงพ่อใหญ่เราเราจากหลวงพ่อใหญ่ได้เลย
มีความสุข วันนี้สายมูไม่ควรพลาดเดี๋ยวพาไปชมถ้ำพญานาคที่ วัดไผ่เขียวนะครับ
นะฮะพระอาทิตย์ทรงกลดนะตรงหน้าหลวงพ่อใหญ่แล้วขอมาขอที่ตกงานก็กลับไปขอให้ได้งานนะครับอ่า
นะฮะเดี๋ยวไปรับชมพร้อมกันเลยครับ
เชิญเลยครับยี่สิบบาทใส่ขันเลยครับตักใส่ขันเลย อ่า ตักใส่ขันหยิบไปเลยนะครับดอกไม้ธูปเทียนไม่จำเป็นต้องจุดนะไม่ต้องจุดเพราะอากาศร้อนนะเอาไปวางบนพานข้างบนเลยนะครับ อ่าเชิญเลยนะครับวางในขันเลยครับวางในขันเลยอ่าตังวางในขันเลยครับ อันใดที่ยังไม่ได้ไปถ้ำนาคานะครับออกจากวัดไปแล้วเลี้ยวซ้ายนะฮะออกจากวัดไปเลี้ยวซ้ายเจอพระมหาเจดีย์ใต้พระมหาเจดีย์นั่นคือถ้ำนาคานะครับอ่าเชิญชมถ้ำนาคาข้างในนะครับอ่า อ่า มันกินไม่ลงมันอิ่มบุญอ่าเชิญเลยนะครับดอกไม้ธูปเทียนทางนี้นะครับถ้าจะไปถ้ำนาคาก็ออกจากประตูวัดปั๊บเลี้ยวซ้ายเลยนะครับออกจากประตูวัดเลี้ยวซ้ายอ่าถ้ำนาคาจะอยู่ที่ขอเลยฮะไปขอของดีจากหลวงพ่อใหญ่นะไปขอพรจากหลวงพ่อใหญ่เลยนะครับตอนนี้ถือว่าเป็นเรื่องยามงามดีนะ บ่ายโมงกว่าๆนะ อ่าเชิญเลยนะครับ ท่านที่เขาโทรศัพท์ถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกนะ พระที่ทรงกฎตรงหน้าหลวงพ่อใหญ่นะพระที่ทรงกฎตรงหน้าหลวงพ่อใหญ่เรานะครับก็ไปถือเรื่องการงานดีนะครับเป็นสิริมงคลกับตัวเรานะครับการที่ท่านไปถ่ายรูปและอธิษฐานนะครับขอพร หลวงพ่อใหญ่นะขอพรหลวงพ่อใหญ่พระที่ทรงกฎอยู่หน้าพระเจ้าหลวงพ่อใหญ่เรานะผลพระที่ทรงกฎมีโทรศัพท์ก็ถ่ายได้นะครับมีโทรศัพท์ถ่ายไว้นะพระที่ทรงกฎอยู่บนหัวเรานะครับ อ่าเชิญนะครับดอกไม้ยี่สิบบาทครับอ่าใส่ขันเลยครับ อ่าใส่ขันเลยครับ อ่าเสื้อ อ่าเสื้อเราก็ร้อยเก้าเก้าครับอ่า
พระอาทิตย์ทรงกฎ
อ่า อ่าอย่าลืมนะครับถ้ำนาคาทรงกฎตอนนี้เลยนะครับตอนนี้พระอาทิตย์ทรงกฎอยู่หน้าหลวงพ่อใหญ่เลยนะฮะพระอาทิตย์ทรงกฎตรงหน้าหลวงพ่อใหญ่เราก็ไปขอพรหลวงพ่อใหญ่อ่าสาธุขอให้รวยขอให้รวยถูกหวยวันที่หนึ่งสาธุ เพื่อความปลอดภัยของท่านนะครับอ่าไม่ใช่เราหลงนะฮะเป็น
ต้นโพเหรอครับท่านผู้ชมใช่ไหม
เราป้องกันความปลอดภัยนะครับ
มีหมากด้วยเหรอ
อ่าถือขึ้นไปได้เลยนะครับดอกไม้ธูปเทียนนะไปวาง
เหรอ ต้นโพมีหมากด้วยนะเพิ่งเคยเห็นนะ
อ่าอ่าตอนนี้นะเป็นโอกาสทองของท่านแล้วนะพระอาทิตย์ตรงกดตรงหัวท่านแล้วตรงหน้าหลวงพ่อใหญ่
เพิ่งเคยเห็นจริงๆนะท่านผู้ชม
นะไปขอพรที่หลวงพ่อใหญ่ได้เลยครับอ่า อ่าเอาไปเป็นที่ระลึกนะครับอ่ามันถึงได้มาถึงนี่แล้วเอาเสื้อไปวาง
ทำบุญ หลวงพ่อใหญ่ พระประธานในพระวิหารพระอุโบสถต่อไป
อ่าไปใส่ให้เขาโชว์หน่อยอ่า ถ้ำนาคาอยู่ซ้าย
เราก็ก็ไป
อ่ะ
ถ้ำนาคา นะฮะไปถ้ำนาคานะครับ ไหว้องค์พระประธานแล้ว
อ่าเชิญเลยนะครับอ่า
จะไปถ้ำนาคากัน
อ่าถ่ายรูปเสร็จแล้วไปขอพรหลวงพ่อใหญ่ได้เลยนะครับ
นะฮะ อันนี้
อ่าถ่ายรูปเสร็จแล้วขอพรหลวงพ่อใหญ่
พื้นที่ลานจอดรถก็จะมีตรงหลังเซเว่น
หรือขอข้างนอกนี้ก็ได้นะครับที่อ่าท่านใดไม่สะดวกที่จะเข้าข้างใน
คันละยี่สิบบาทถ้าพื้นที่บริเวณวัด
อ่า
แล้วก็โรงเรียน
อ่าตอนนี้พระอาทิตย์กำลังทรงกฎอยู่นะฮะ
จอดฟรีครับ
อ่าครับ อ่าชุดละยี่สิบบาทเอาสี่ชุดครับแล้วพอ
นี่เราจะไปดูถ้ำนาคากัน
ไม่มีแล้วนะ
ตอนนี้ก็เป็นเป็นวัดที่ โด่งดังไปแล้วในโซเชียลสายมู นะฮะสายมูไม่ควรพลาด เข้ามาในพระวิหารหลังใหม่ โอ้โหคนเยอะมากเลยครับข้างใน มีพระคุณเจ้า เดินเข้ามา ท่านบูชา ของพญานาคประตูทางเข้าทางออก เข้ามาข้างใน โอ้
ชมก่อนก็ได้ อ้าวจากหลวงพ่อสมหวังใช่ไหม อ้าวหลวงพ่อสมหวังเอาคนชมก่อน
เข้าใจแล้วขึ้นหน้าปกอะสิ
ฮะ
อดอดไม่ได้เลยอาสนะร้อนออกมาวัดไผ่เขียวนะ นั่งไม่ติด
นี่ไงก็ถ่ายนี่ไงก็ถือนี่ละ
ไปไหนเราอยู่เป็นเพื่อนโยมนะเดี๋ยวเดี๋ยวของหาย คนที่มาแล้วก็ประเด็นสำคัญคือความห่วงใยเพราะว่ามีการลืมมีการลืมเกิดขึ้น ก็คือเมื่อวานก็ลืมโทรศัพท์ ลืมกระเป๋า ณตอนนี้โยมมาแล้วเนี่ยห้ามวางกระเป๋า เพราะลืม โทรศัพท์กุญแจรถ
เข้ามาในวังพญานาค
ต้องใส่กระเป๋าให้ได้ เอาที่เตือนโยมเลยนะ
นะครับ ข้างในแล้วตอนนี้
โยมโยมจะไม่หายหรอก เพราะว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ไม่หายแต่ว่าลืมแต่ว่าลืม ก่อนออกก่อนจะลุกก่อนจะออกไปให้สำรวจ
เป็นพระพุทธเจ้าทรงเครื่อง
ทรัพย์สินของมีค่าตัวเอง
และองค์พญานาคเก้าเศียร
เมื่อวานนี้ไอโฟนเลยลืมไอโฟนไว้
สีทองสวยงามมากครับ
ต้องรีบกลับ ลืมไอโฟน แล้วก็ประกาศด้วยความห่วงใยญาติโยมนะ ที่เดินทางมาเพราะว่าท่านมาด้วยจิตบริสุทธิ์แต่ว่าอยากให้มีจิตเศร้าหมองกลับไปลืมของ อย่าลืมของเราฟังด้วยนะตั้งใจฟังด้วยแล้วก็เตือนสติตัวเองตลอดเวลา กระโปรงกระเป๋า สะพายไว้ สะพายไว้ รองเท้าก็ถอดดีๆเวลาออกไปก็จะได้ใส่ใส่รองเท้าเลย ดูดีๆดูดีๆ
ด้านหลังองค์สีทอง
ถ่ายรูปตรงนี้สวย
อืม
ตอนนี้ สวยงามมากเลยพนมมือขึ้นนิดเออนี่นะเป็นภาพที่สวยงาม
พระพุทธเจ้าทรงเครื่องมหาจักรพรรดิแล้วก็ องค์พญานาค เก้าเศียร นะครับด้านหลัง
ซุ้มด้านหน้าทางเข้าถ้ำก็สวย ปู่ศรีสุโธกับย่าศรีปทุมมาด้านหน้าซุ้มสวยงามก็เก็บภาพที่สวยงามของก็ให้เก็บได้นะ ซุ้มทางเข้าถ้ำ
นี่ครับท่านผู้ชมเข้ามาแล้วเย็น ลมเหมือนเข้ามาในถ้ำนาคา ถ้ำพญานาคนะ ตอนนี้วัดกำลังโด่งดัง คนในโซเชียลคนเข้ามากราบไหว้ขอพร ขึ้นขึ้นไปดูข้างบนหน่อยไหมป่า นี่ครับ พระพุทธเมตตา ไทยนี่รักสงบแต่ถึงรบไม่ขาดเอาบุญมาฝากทุกคนขอให้ แนวหน้าแนวหลัง ที่เป็นข้อพิพาทระหว่างชายแดนเขมรกับไทย ขอให้แนวหน้าปลอดภัยทุกคน ที่อยู่ติดชายแดนปลอดภัยทุกคนครับเอาบุญมาฝากทุกคนครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกำลังใจด้วยครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ